เตาโดยโดยเอาจางแลให้ว่าจ้างมาแลให้ว่าจ้างมาแลให้ว่าไม่มีเตาปุยโดยเธอต้องโดยความเส โน้เป <ạ. S 2> ็นแมงมุมไม่หรออ่ะข้อหมายมาลวทุกคนตัดสิ้มาเปนไนี้ไม่มีลุ่มแงามเขาวาถูกต้อเลยในกลุ่นี้มีเพื่อเราคนหนึ่งที่ทำได้ผมบอกวิธการกับสิบเด็ดนวไม่อยากรู้วิธีการไปคุยกับพี่ต้ผมก็ทายได้วผู้สิบเด็ได้เลยครับจะทำยังไงไปถามผู้สิบเด็ก็ได้วดูเด็ดรู้ คนดวยครังดีหรอครับคุณี่ครับครับทัดีหรอาาเบกไมครับอาจารย์าได้ทำไงอาจารย์้ทำ้ดังปุนี่ก็ได้ไมัตามครับอ่าไปครับไปไปนะคร ดูนะครับราคาครับถำมราคาครับเด็นะ

เ,เ,เสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยครัออกายนิเนึงค่ะค่ะเสร็จแล้วานังที่เลยครับเลุเ่สุะะ <ij os. S 2> ดท้ายเราดูแล้วะะออกัน้เแจรอบแ,ะะแดงรอดล้วับโ,โอเค แล้วนั่งที่ได้เลยครับอ้าวเปิดปือให้ผมพวกเราครับเชใจนั่งที่ครับเชิญมาำทิศนะฮะทำทิศนะฮะเปรียบเสม,มือนบารมีนะคะรับว่าที่อยู่สูงไหมของภาพบางคนอยู่หลังภาพอยู่ลกลางภาพหรือคือคือถ้าอยู่สูงสุดเขาเรียกว่าคนคนนนะั้นบารมีสมูงนนส่งแตง่คนที่ไม่ค่อยมั่นใจเองพอาทำงานใหม่สังเกตครับพระที่จะอยู่ข้างๆคนที้ไม่ค่อยเชื่อมั่นเองเท่าไหร่นะครับรอทำงานตามที่สั่งต่อไปภูเขา วกเขาเปรียยเสมอุปสรรคภูเขาใหญ่ไหมใครว่เขาใหญ่ม็ก้นีลยว่าเวลาทำการจะอ้างว่าอุปสรรคมันเยอะใหญ่มากทำไม่ได้ไอ้สำหรับอุปสรรคเท่าไั้นนะมีภูเขาใหญ่รู้ปะโอ้โหทำงานั้นเราก็อุสรรคันอุสรรคกันอุปสรรคอุปสรรคเยอะแยะไปหมดจนกระทั่กิดปังบารมีดูทร่บ้างคนว่าอุปสรรคเยอะแยะแลวมีพระอาทิตย์โผล่มาระหว่างเขาใช่ไหม แล้วก็บอกบาลมีทำงานได้เกิดปุ๊บก็สั่งหมดปปโก็คนนึงคนนึคนคนนี้ทำง,งานไม่เชื่อมั่นในตัวเองครับไม่เชื่อมั่นในทิศทางการทํางานว่าเฮ้ยทิศทางคุณนี้เราทาถูกไหมคุณต้องคุยว่าให้มากบ่่ยทิศทางในการทํางานให้มันม่นคงต่อไปบา้บานบา้บานเปรียบสมอความมันม่นคงครับอันนี้แม่นมากหลัโกไซโคลจีเขาบอกว่าถ้าใครวาดภาพาออกมาตรงน,นี้สามารถดูรู้เลยว่าเขาพอใจองค์ไหนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับบา้านที่วาดเป็นบา้านไหม ถ้าเป็นบ้านเห็เด่นะมีหลังคามีประตูหน้าต่างใครวาดบ้านเป็นบ้านเป็นอะไรแล้วแต่คนคนนี้พอใจต่อองค์กรจะไม่ยอมย้ายไปไหนครับมีความสุขกับอ,องค์กรนี้แต่ถ้าใครวาดเป็นกระตาบีบบ้าใครว่วาดบ้านเป็นกระตาบเป็นยุงพากแสดงว่าเริ่มเริ่มสับสนกับชีวิตคิดจะย้ายบ้านนะครับนะฮะเหมือนกับตอนที่เขาขายเนี่ย จา้าในพิจยายแล้วอย่างนี้เนี่ยไม่ไปไหนแล้วราชยานี่นี่เนี่ยไม่ไปแล้วบ้านก็เริ่มเพิ่มเลยนี่เงี้ยนี่ยังไม่ก็ยังโอเคนะยังห้าสิบห้าสิบพักอกาสจะมีบางกลืนจะไปนะแต่ถ้าเป็นปตออ้ลางเงี้ยฟันธงเลยครับไปสมัครงานที่ไหนไว้ <c oughs> ถ้าบ้าน <c oughs> เป็นปตลาต้อนะครับตอนนี้คือเขารู้สึกเขาไม่มั่นคงในชีวิตแล้วเขาพร้อม <c oughs> <c oughs> ที่จะย้ายครับจะหาบ้านใหม่ถ้าคุณเจอลูกน้องหรือสายขายที่บ,าบ้านเป็นปตลาดน้อยบอกได้เลยต้อการจะย้าย นะฮะรเ่นหยกั้นะครับ,รบอ่ะภาพต่อไปอตัวลูกเองนัต้นเล่นไดหมดกันั่นนงลเซลล์อ้าวภต่อไปต้นไม้ต้นไม้เป็นสม,มือนผู้กระทำคนโชมีหลายต้นป้าชีวิต่้คิดจะทำอะไรควา,ามคุ้ว่านเยอะเลยนะ้นไมเราตู้้ทำชือกจะเป็นเ้นยไหได้ำคำขั้นตัวก็ต้นไม้อยู่ตรงไหนครับอยู่กงล่า,าป้าเออเความมั่งคข,ของเราเป็นเจ้านายคอยคับจนชื่อยเหลืออยู่มีอะไรคือเจานาได้ แต่บางคนว่าต้นไม้กับบ้านความเป็นตัวของตัวต้นไม้ห่างกไกลไปกับบ้านพวกนี้เลยเภทนายผู้ใดกูฟังอีกเดียวไม่เชื่อหรอกหน้าตาดูเหมือนเชื่อแต่ไม่ทําตามแล้วพอเราทำงานเอาเงินขึ้นมาคนนั้นไม่ได้เล่นเล่นเล่นตำแหน่งออกตัวชิ้นก็นายเห็นคุ้มค่าก็ดูแกฟังไม่ได้ไม่ทําตามครับพวกนี้ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือเรื่องกระด้างกระเดียบถ้าคุณเจอพี่น้องว่ากับนั่นหรือเราว่าใช่ไมครับคุณรู้สึกเหมือนนั้นได้ยินตัวหน้าแห้ะไม่เชื่อหรอกผู้เดียวไม่ทำตามเก่าแล้ว ทานนกครับนกเป็นสมรรถมินรหรือเพื่อนครับมีเยอะไหมเออชิ้นไหนมีเพื่อนเยอะหลายตัวนะหลายตัวว่าหลายตัวและ,ลละสำคัญเกาะที่ไหนถ้าเกาะที่ต้นไม้ก็แสดงว่าเราได้เานาเนเพื่อนมีอะไรเป็สาหัหรือะไรได้ถ้าล็อกกที่บ้านก็แสดงความเป็นมของเราไม่ต้องบอกครับมีเพื่อนฝูงพาเชื่อหรือมีลูกค้าคอยให้คำติชมแต่ปัญหาคือนกที่ดีเนี่ยบินป่ะบินบินนะ ไอ้ตัวเดียวแล้วแม่เป็นโสดแสดงว่าที่มีควบกันอยู่ทุกวันนั้นควบไม่ได้สักตัวพอ <c oughs> ได้ยินก็มาเกาะพอไม่ยินก็บินหนีไปนะครับอันนี้ก็การประเมินจากการวิจัยตัวที่แม่นสุดถึงตบ้านคือจริงแล้วขณะนี้เราพยายามที่จะดึงข้อสอบที่ส่วนกลาเพราะเดิมเราบอกว่าให้สมาคมประก,กันชีวิตเป็นผู้จัดส,ส,สอบแล้วข้อสอบก็คือให้สมาคมเจริญเลยเอง แต่ตอนนี้เรากำลังดึงข้อสอบเข้ามาส่ตานะคะแล้วเราจะเป็นคนแบบว่าจ,จัดชุดข้อสอบไปให้ทางบริษัทประกันชีวิตและก็สมาคมนะคะอันนี้เป็นจ,จุดหนึ่งที่บางครั้งเนี่ยเราเคยได้ยินเหมือนกันว่าผู้เข้าสอบเนี่ยไม่รู้จะอ่านหนังสืออะไรพอไม่รู้จะอ่านหนังสืออะไรขณะนี้คอพอก็ทําคูขมือสําหรับพื้นฐาน เพื่อการเข้ามาสู่ธุรกิจประการชีวิตก็คือการสอบนั่นเองซึ่งซึ่งได้ร่วมกับสมาคมทําอยู่นะคะอันนี้ก็คาดว่าผู้สุดน่าจะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ถ้าคู่มืออันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่จะเข้ามาธุรกิจก็จะได้อ่านหนังสืเอเล่มนี้วิทยากรที่ไปดิวหรือผู้ที่ไปติอสอบของตัวแทนของตัวเองก็อาจจะใช้หนังสือเล่มนี้สอบอให ผู้ที่เข้าสอบได้ทราบนะคะว่าเนื้อหาเป็นอะไรวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้อะไรแล้วนโยบายข้างหน้าก็คือเราจะใช้หนังสือเล่มนี้เพื่อมาเป็นขอแนวข้อสอบในการออกข้อสอบก็เห็นนะตัวแปรนะข้อสอบตัวนี้เป็นส่วนกลางที่เกิดความเป็นมาตรฐานทางุตสาการรมนี่คือโดยปกติเนี่ยไม่น่าสะพายเนี่ยจะสอบผ่านพปพ,พเทนั้นแต่ส่วนตัวแทน,นที่ผ่านสามาคมก็ได้ข้อสอบร่วมกันทำแต่เพื่อเกิดความมาตรฐานเดียวกันก็เลยไปส่วนกลาง แต่ที่สาําคัญที่สุดก็คือจริงๆขอพอก็เครียดเหลือแล้วนะเมื่อก่อนทำคู่มือสอบมาให้นะอ่ะก็สอบไปนั้นหมดเลยนะแต่พวกเรามักจะไปทำคู่มือกันเองมากกว่าจากนี้ไปฝากเลยนะฮะปีนี้เดี๋ยวคู่มือสอบหรือสอบเข้าประสูกิจครั้งแรกที่ขอพ่อทำเนี่ยทุกบริษัทควรจะใช้คู่มือนี้ได้เป็นเหมือนกันทั่วประเทศนะฮะแล้วจะได้ไม่บ่ายๆทำไมไม่เหมือนเพราะถวนหญ่ปัญหาแต่ลบริษัทเนี่ยท่านพอนะ่อฮะไปทำคู่มือกันเองปัญหาว่าจริงๆคือทำคู่มือกันเองเพราะอะไรต้นทุนมันถูก แต่ tang, ข้อมูลที่ทำกันเองเนี่ยถามว่าคุณได้ตรงกับที่คอปปอหรือเปล่าเพราะฉะนั้นปัจจุบ <prejudice losing> <leaves> ันนี abetes. ้ต <lobster> ้องพยายามนี Kirby ่นะครับ <SaaS> ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ลงทุนกับคอปปอนะครับทั้งสมาคมก็เชิญแล้วไม่จเป็นต้องมาทำทุ้อย่างเองถ้าทำทุ้อย่างเองก็จะเป็นเพเปอร์เสริมดีกว่าแต่เราทำเป็นคู่มือทุกอย่างทุกจบันนี้เนี่ยปัญหาคือบริษัททำทุกอย่าเองและที่ข้าพูดตรงจุดหนึ่งที่เราพบก็คือได้คือสมาคมเพราะว่าคู่มือที่ทำเนี่ยบางส่วนมันไม่อัปเดตครับเพราะคนมีย้อนการผลิตมาเยอะไงคุณก็ยังใช้มันหมด เพราะนั้นพัสดีเดทยาสามแต่รอบสุดท้ายเนี่ยต้องหันจากดิ่งิ่งลงเพราะว่ามีการปรับปรุงแต่ก็ยังใช้คู่มืออย่างเช่นกฎหมายบางกฎหมยมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเช่นอะไรคอปพีสามารถเข้าตรวจสอบได้แต่ตะวันขึ้นดันตะวันตกดินหากไม่เรื่องความสะดวกเราปรับเป็นหนึ่งบาทตัวเก่าถูกไหมแต่ตัวใหม่คือห้าหมื่นเพราะนั้นก็สอบว่ากันเปห้าหมื่นแล้วเนี่ยเราเนี่ยคุณต้องอ่านในคู้มือนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะรู้ภามปัจจุบันยังไงคุณไปอ่านในเรื่องอะไรนะที่เรามีคอปพีเผยแพร่อยู่เป็น คู <Merci. S 2> ่มือของการปรับปรุงแก้ไขพรบการประกันชีวิตฉบับปีพศจุดๆตัวนั้นอัปเดตที่สุดสองพันสามสองาแก้ไขปีพศปัจจุบันซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาเนี่ยแต่เราก็มีออกคำสั่งแก้ไขคุณไปเปิดที่เพื่อใช่ไหมเช่นะตอนนี้ช่วยช่วยเสริมนี่นี่ยเขาบอกตอนนี้เขาเปิดไปหาได้ตรงไหนบ้างก่อนก่อนที่จะลืมกลับไปที่การสอบก่อนนะอ่าถ้าลืมอีกปีผมเนี่ยผมไปเป็นสมาชิกสมาคมนักคณิตศาสตร์ ประกันภัยของอเมริกาผมต้องผ่านกระบวนการสอบทั้งหมด11บเอ็ดเล่มขาดเล่มในเล่มหนึ่งผมก็จะไม่มีสักและสิทธิ์เป็นแอสโซเชตก็เป็นสมาชิกระดับแอสโซเชตไม่ได้เป็นยังไม่ถึงเป็นโล่นะเวลาสมาคมเขาออกเขาสอบมาสมมติผู้ช่วยรางววันก็สอบเหมือนกันถูกไหมฮะสมมติเราผ่านทั้งคู่นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีความรู้ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าข้อสอบนั้นเป็นข้อสอบมาตรฐานแต่ถ้าข้อสอบไม่ได้มาตรฐานคุณกระมวลวันคุณทชัยชวานจะมี variation ะนการการพัฒนาเรื่องขัข้อสอบของเราเนี่ยยังต้องใช้เวลาลการที่ท่านเลขาดึงดึงทั้งหมดมาไว้ที่คอปพอเีเพื่อจะมอนิเตอร์เจาะเป็นคนยิงชุดข้อสอบไปแล้วมนิเตอร์ข้อสอบที่ท่านไปสอบทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าข้อไหนที่คนทาผิดเยอะที่สุดเนี่ย มันเพราะอะไรคําถามไม่ดีหรือคําช้อยคำก,กลวอะไรพวกนี้่จะมีศาสตร์ทางเรื่องการทำข้อสอบทั้ทงนี้ทั้งนั้นเพื่อจะมั่นใจได้ว่าถ้าคนสองคนผ่านข้อสอบของพอพปเขามีมาตรฐานขั้นต่ำที่เท่ากันถ้าจะเก่งไว้คนหนึ่งแต่มันจะมีมินิมมีความเมนที่คุณเ่งจะต้องรู้นะฮะอย่างคนที่สอบได้เต็มอย่างเงี้ยกับคนที่สอบได้เจเซนเนี่ยนะฮะ